กระเป๋าสตางค์รุ่นรวยสุดๆ กระเป๋าสตางค์ที่จะเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณ พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ค่ะ ใครกำลังจะลงทุนต้องฟังคลิปนี้ค่ะ เคล็ดลับการลงทุนตามราศีเกิด อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์และเคล็ดลับดีๆจากอาจารย์เจนค่ะ นิสัยการลงทุนและโอกาสรวยของชาวราศีกันย์ ราศีกันย์นะคะ ดวงด้านธุรกิจของคุณเนี่ยต้องพูดได้เลยนะ ว่าเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่อดทน คือเป็นคนที่เวลาคิดที่จะทำอะไร มักจะมีความมุ่งมั่น และมักจะเป็นคนที่ลุยไปข้างหน้า แต่ชาวราศีกันย์จะทำธุรกิจอะไร อาจารย์เชื่อว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความอดทน มีความพยายาม มีความขยันอยู่แล้ว จะดีกว่าไหม ถ้าเราขยันแล้วเราประสบความสำเร็จ ดังนั้นชาวราศีกันย์นะคะ การทำธุรกิจของคุณต้องทำธุรกิจอะไรก็ตามที่เป็นของสวยๆงามๆ อาจจะหมายถึงของแต่งบ้านนะ หรือนะคะเป็นของที่ระลึกของชำร่วยของขวัญของอะไรที่มันแบบดูแปลกตา จะผลิตเองนำเข้ามา หรือไปซื้อตามแหล่งที่คุณเนี่ยไปดูแล้วมีความรู้สึกว่าชอบใจก็ได้ คือใช้ลางสังหรณ์เป็นหลักในการที่จะทำธุรกิจประเภทนี้ และไม่ใช่แค่พวกของแต่งบ้านหรือของสวยงามนะ เครื่องสำอาง ชาวราศีกันย์ก็ทำได้ดีค่ะ เพราะชาวราศีกันย์ต้องบอกเลยเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยพวกเครื่องสำอาง อ่า พวกครีมบำรุงผิว หรือแม้กระทั่งอาหารเสริมคุณก็ทำได้ เพียงแค่สินค้าเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถทำให้ชาวราศีกันย์เนี่ยเชื่อและมั่นใจว่ามันดีจริง ชาวราศีกันย์พร้อมที่จะลุยธุรกิจแบบไปให้สุดเลย และอีกอย่างหนึ่งที่ชาวราศีกันย์เนี่ยอย่ามองข้ามนั่นก็คือพวกสินค้าแฟชั่น พวกกระเป๋ารองเท้า ถุงเท้าที่เขาฮิตกันชาวราศีกันย์ก็สามารถที่จะนำมาขายได้เช่นเดียวกัน แต่ธุรกิจของชาวราศีกันย์เนี่ยเหมาะทั้งการเปิดหน้าร้านและทำธุรกิจออนไลน์ แต่จะทำธุรกิจอะไรให้ทำคนเดียว คือหมายถึงอย่าไปมีหุ้นส่วน อาจจะมีคนช่วยคิดออกไอเดียได้ แต่ไม่ต้องให้เขามาร่วมเงิน เอ่อ ลงเงินกับเรา หรือถ้าธุรกิจนั้นเนี่ยชาวราศีกันย์บอกว่าเราไม่ได้ลงทุน แฟนเราเป็นคนลงทุน อย่างนั้นก็ได้ แต่ไม่ใช่ให้เอาเงินคุณและแฟนมารวมกัน คือต้องเป็นเงินทุนจากคนคนเดียวเท่านั้น และวิธีการทำให้ชาวราศีกันย์เนี่ยทำแล้วก็ควบคุมธุรกิจแบบเป็นเสร็จดีที่สุดค่ะ จุดเด่นนะคะ ด้านธุรกิจของชาวราศีกันย์ก็อย่างที่บอกคุณเป็นคนขยัน คุณเป็นคนอดทน คุณเป็นคนไม่ยอมแพ้ คุณเป็นคนที่เวลาเชื่ออะไรบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ฉันเชื่อว่าเครื่องสำอางอันเนี้ยดีมากๆ ครีมบำรุงผิวตัวเนี้ยใช้แล้วขาวใส เอ่อลิปสติกอันเนี้ยโหทาแล้วนะแบบเอ้ยแบบติดทนนานอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าอะไรก็ตามที่คุณใช้แล้วคุณซื้ออะคุณจะมั่นใจกับมันและคุณจะลุยกับธุรกิจนั้นไปจนสุดค่ะแต่จุดอ่อนนะคะด้านธุรกิจของชาวราศีกันย์คือคุณมองเห็นโอกาสหลายอย่างคือบางครั้งเนี่ยเราอะสไลด์อินเทอร์เน็ตไปเรื่อยๆเราเจอเอ่อหลายๆอย่างที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ก็อยากขายอันนั้นก็อยากทำอันนี้ก็อยากลองมันหลายอย่างเนี่ยจนทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ไปพุ่งกับอย่างใดอย่างหนึ่งดังนั้นเวลาจะขายอะไรนะคะขายเป็นอย่างๆอย่าขายแบบทุกอย่างนะคะเพราะมิฉะนั้นคุณจะทำได้ไม่ดีสักอย่างหนึ่งนะคะและสำหรับเคล็ดลับก่อนการทำธุรกิจของชาวราศีกันย์ก็อยากให้ไปไหว้นะคะวัดที่เราเคยไปตอนเด็กๆนะคะกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้หรือไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือก็ได้นะคะและสำหรับชาวราศีกันย์ท่านใดนะคะมีคำถามในเรื่องดวงชะตาที่คุณอยากรู้อยากสอบถามก็สามารถที่จะฝากคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ โค้ดเฮงแหวนเสริมความเฮงที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาวประดับด้วยเคียร์ควอตฝังอยู่ด้านในเพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดินและคาถาหนุนความเฮงเพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้